ต้องยิ้มนะฮะ ยิ้มแย่ๆนะครับ อย่างนี้ will
What's it like over there on the ground?
It's a bit like Mars.
Mars?
Yeah.
Sounds like I didn't pack right.
ตะกี้เขาพูดว่า what's it like over there on the ground ซึ่งจะแปลว่าลงพื้นที่แล้วมันเป็นยังไงบ้างครับ เขาตอบกลับมาว่า it's a bit like Mars ก็คือมันคล้ายดาวอังคารนั่นเองนะครับ ต่อไปก็พูดว่า sounds like I didn't pack right ฟังดูเหมือนว่าฉันบรรจุหีบห่อไม่ถูกนะครับ ก็คือแพ็คของไม่ถูกนั่นเองนะครับตะกี้มี สองคำนะครับ ก็คือคำว่าชอบนะครับ like ลงท้ายด้วย like เช่นฉันชอบคุณ I like you นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น I am like you ก็คือฉันเป็นเหมือนคุณนะครับคำที่สองนะครับก็คือคำว่า R I G H T right ที่แปลว่าใช่ไหมหรือว่าใช่ก็ได้นะครับ ก็คือ right ถ้าจะพูดว่าคุณชอบฉันใช่ไหมก็คือ you like me right you like me right you like me right คุณชอบฉันใช่ไหมนะฮะใช่ไหม you like me right อ่าโอ้โห พวกเราเก่งภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับ ถึงเวลาไปชมภาพยนตร์กับ Movie Hits หนังดัง Box Office จาก True for You ช่อง ยี่สิบสี่ นะครับ Enjoy the movie, everybody.